อาร์ต พศุตม์ตอบชัดเรื่องแต่งงานพร้อมเล่าถึงการมูเตลูกับตัวเองค่ะ เรียกได้ว่าช่วงนี้คือปังไม่ไหวไม่ว่าจะเป็นงานในวงการหรืองานธุรกิจส่วนตัวสำหรับนักแสดงหนุ่มอาร์ต พศุตม์บานแย้มกำลังเนื้อหอมเลยค่ะช่วงนี้ โดยได้มีกระแสความรักนั้น ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจเล่าถึงการมูเตลูกับตัวเอง พร้อมเผยตอนนี้ยังไม่คิดเรื่องการแต่งงาน หรือหากมีครอบครัวก็คงยังจะไม่มีลูกนั่นเองค่ะ ถ้ามีโอกาสไปกราบไหว้หรือว่าไปมูเตลูเล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนนี้ไปทิศทางไหนเจ้าตัวได้เผยว่า ก่อนหน้านี้ 15 ปีไหว้ทุกที่ทุกคนลงกระหม่อมได้หมด แล้วผมรู้สึกว่าชีวิตสับสน แล้วผมก็ไปเจอคนหนึ่งเขาบอกว่าอาร์ตรู้ไหมว่าจริงๆ การไปมูหลายๆที่มันไม่ดี มันเหมือนสีขาวสีดำสีแดงสีเหลืองมาปนเปกันจนไม่รู้ว่ามันเป็นสีอะไร อาร์ตควรจะเลือกนับถือแค่1คนหรือ2คน หรือเป็นพระอาจารย์ ตอนนี้ผมมีพระอาจารย์อยู่2คนก็คือ หลวงพ่อวราและหลวงพ่อแป๊ะ วัดสว่างอารมณ์ ซึ่งสององค์นี้ท่านก็เป็นเพื่อนกัน แต่ในตอนนี้จะชอบหมู่กับตัวเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิขอพร ไม่ได้เห็นการขอพรเป็นธุรกิจถ้าได้แล้วจะทำนะ ไม่ทำเลยค่ะ สวดมนต์ให้คนข้างในเราแข็งแรง ให้เรานั้นมีพลังอธิษฐานเมตตาจิตต่างนานาค่ะ พร้อมสร้างกำแพงในตัวเราให้ขึ้นมาเยอะสูงขึ้นไป ให้เขานั้นมีพลังช่วยเราได้นั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าตัวได้เผยว่าไม่ได้คิด เรื่องการแต่งงานไม่มีเลยค่ะ ไม่มีในหัวตอนนี้การเลี้ยงเด็กหนึ่งคนเป็นเรื่องยากมาก แต่ถ้ามีครอบครัวก็โอกาสมีได้ แต่ถ้ามีลูกคงจะไม่มีแล้ว มันไม่ได้เหมือนยุคที่เราโตมาที่เด็กจะอยู่ในกรอบของครอบครัว ตอนนี้เลี้ยงเด็กหนึ่งคน ต้องมีโทรศัพท์ให้เขาแล้วหนึ่งเครื่อง แล้วในโทรศัพท์มันจะไม่อยู่ในกรอบเลยที่เราแบบควบคุมมันได้ จริงๆผมเป็นคนดุนะ เป็นคนค่อนข้างเนี้ยบแต่ใจดี แต่จะพูดบอกหรือห้ามอะไร 2-3 ครั้งแล้วก็จะไม่พูดอะไรอีก แต่ถ้าเป็นลูกเราก็ไม่ได้ก็จะพูดอยู่นั่นแหละ แล้วถ้ามีลูกชายก็คงจะติดคุก ถ้ามีใครมาทำร้ายลูกเรา หรือเพราะเราเอาคืนอย่างแน่นอน แต่ถ้ามีลูกผู้หญิงใครมาปล้ำลูกเราก็คงจะเอาตายเหมือนกันนั่นเองค่ะ